หรือว่าเราควรจะต้องใส่ฟนะิลเตอร์ไหมนิดนึงเพราะว่าใส่ฟิลเตอร์เหรอมันมีฟิลเตอร์ใส่อะไรบ้างนะโว้เกินไปเปล่าไปไหนนั่นสิไปไหนครับไม่รู้จะไปไหนเลยสวัสดีออฟฟิเชียลนะครับไม่ไลฟ์จีนานมากเลยไม่มี โอเคไม่ใส่ดีสุดหล่อมากครับไปไหนตั้งวันนี้ตื่นแล้วครับผมยังไม่ได้อ่าบน้ำเลยทุกคนดูดิ วันกลับมาอยู่ในสภาพที่แบบว่ากลับม่ในสภาพที่แบบยอดชวนไปซุปเดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวว่ากันไม่แห้งครับเพราะว่าคือผมต้องบอกกันว่าคือผมไม่ใช่คนที่เมาง่ายขนาดนั้นนะทุกคนผมไม่ได้เมาเลยนะครับทุกคน เมื่อวานไม่ได้ไม่ได้เมานะครับ Hello from New York USA Hello ว์ปไปปัตยาได้ไงอันนั้นคือล้อเล่นนะไม่ได้วั์บเราแค่ลงแกล้ง,งเฉยๆเราเห็นคนในบ้านบ้านบ้านเบนสเขียนว่าเจอพี่อู่ที่ปัทยาด้วยไม่จริงนะพี่อู่อยู่กรุงเทพตลอดเวลา <laughs> อยู่ RCA นะครับเมื่อวานมีงานให้ตามไหมพรุ่งนี้พรุ่งนี้ที่เซนต์แอนเว์นะครับ ยังไม่เข้ากลมหรอถ้าเข้าแล้วจะมานั่งตรงนี้หรอเอ้ยถาแปลกๆช่วงนี้เหนื่อยไหมออกมาเยอะไม่เหนื่อยครับเดี๋ยวจะไปอาบน้ำละใครไม่ได้อาบน้ำเลยไม่ได้ดูเลยเป็นไงบ้างทุกคนสงการสนุกไหมขอแข่งเกิร์มฮิวปอ์นก็ว่าไปเรามันอย่างนี้อยู่แล้วทอกอ เฮ้ยหน้ามันใสจริงนะแ,แต่ว่าเราใส่ฟิลเตอร์เหอะจริงมาเดียวก็ต้องสดขายนั้นขอดูโน่หน่อยไหนวะยูยีนี่สวัสดีครับทำไมชอบแอบมาอยู่ข้างล่าง What color should I dye my hair Edge โน่ไปไหนโน่นอนอยู่ครับคุณแฟงสวัสด,ดีครับมีรูปคู่แบบจริงๆัหวจะมีผมก็มีนะผมไม่ลงผมก็มีรูปคู่ผมเห็นจังหวะผมไปเข้าองน้ำพอดีลงมาพรุ่งนี้จะมีกูดบอยไหมถ้าเสียค่าลิขสิทธิ์เนี่ยถ้ายอมเสียค่าลิขสิทธิ์ให้พวกเราอะ่ะโดนเนตค่าลิขสิทธิ์เพลงกูดบอยเดี๋ยวเราเต้นเลย อะไรนะครับรอโดนเนทค่าลิขสิทธิ์โดเนทเพราะว่างานงานวอเตอร์บอมเขาป่าไงครับแบบเขาป่าเขาให้เราลองเพงกกลงสากงสากลได้อะไรเงี้ย mm hmm. ดีขึ้นแล้วครับตั้งแต่ฉีดยาก็หายเลยครับจริงๆไม่ได้มันก็มันไม่มีเสียงลองเพลงจริงเพราะว่านอนน้อย แต่ฉีดาก็ดีขึ้นนะครับเปิดโดนเนทด่วนจริงผมยังอยากเต้นกู๊ดบอยอยู่เลยอะ่ะผมชอบมากเลยอะ่ะเสียดายจังเดี๋ยวครับ <laughs> <laughs> หายแล้วหายแล้วผม <c oughs> วันนี้ก็คือใช้โอกาสในการนอน,นพักทั้งวันเลยเสื้อนี่คือเพิ่งตื่นแล้วนะเนี่ยเสียงมันนี้คือเพิ่งตื่นเลยแบบลำลับตื่นตื่นเราตื่นตื่นติดเตียงมากวันนี้โชคดีมากๆขอบคุณครับเมื่อไรผมพี่อูจะยาวผมพี่อูจะยาวตอนปีหน้าปลายปีครับ หรือมันเดี๋ยวมันก็ยาวถ้าเราอยากขยาวเราก็แค่ใส่วิกแล้วต่อไปใช้วามรู้ดัเจอกัน,กน,นครับของบูมันดีครับวันนี้ก็ยังสามารถพบเจอตาอูได้นะครับเดี๋ยวจะออกไปเดินเล่นครับเพราะพรุ่งนี้เช้ามากพรุ่งนี้มีงานที่ฟลูดนะครับใครที่ยังไม่รู้จะไปไหนก็เจอกันนะครับพี่อูไม่ไปเล่นหรอกวันนี้ไม่บอกครับ อันนี้ก็ท่สุด <PE F> เหนื่อยเลยเพราะเหนื่อยมากเหนื่อยจริงๆเมื่อวานเหนื่อยมากมากเมื่อวานไปแบบเนี่ยแบบมันเหนื่อยมากๆแล้วคือยังไม่ได้อาบน้ำไม่ได้ทำอะไรเลยนี้เค่จะบอกว่าดูแล e สุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะครับเป็นห่วงนะครับทุกคนเป็นห่วงนะครับ เป็นไข้หรอพี่อยู่ไม่ได้เป็นไข้ฮะเป็นใช้เมื่อวานอะไม่มีเสียงเลยก่อนขึ้นเลยอะใช้แต่เสียงหลบร้องเพลงเมื่อวานก็ยังแบบยังยังคิดว่าเฮ้ยจะร้องไหวหรอแต่ก็ไหวเฉยเลยนะครับโอเครักษาสุขภาพด้วยนะครับเดี๋ยวไปก่อนละ ไว้เจอกันนะฮะเซียร์อะไรนนครับ,รบขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีครับทุกสาปีใหม่ไทยครับก็กำลังจะต้องกลับมาทํางานแล้วดูแลสุขภาพด้วยเพราะว่าวันนี้ไปหลบเมื่อวานวันที่ไปโรงพยาบาลมาครับก็มันคุณหมอบอกว่าช่วงนี้ไข้หวัดใหญ่ระบาดอะไรเงี้ยก็ระวังด้วยส่วนตัวผมไม่ได้เป็นนะครับก็ระวังไข้หวัดใหญ่ระบาดไปด้วยนะครับไปละบาย ดูแลตัวเองด้วยนะครับนารุโตะฝากเราเป็นห่วงดูแลตัวเองด้วยนะครับดูแลนารุโตะสามตัวเลยครับนะดูแลตัวเตลกว่ะแม่เหรอทำไมต้องตลกขนาดนั้นลตัวเองด้วยนะครับบายครับบ๊บาย